จักเจ้าเหรอ รถตัวยืนยังซั่น
ลงทุนตักรอทำคนนี้
อันนี้อะไรไหมคะนี่
สามชั้นกับพริกผัก
ขายไงอ่ะ
จานหนึ่งอ่ะแปดสิบสาม
ฮะ
จานหนึ่งแปดสิบสาม
แปดสิบสามพัน หนึ่งจาน อ๋อซี่โครงหมูนะ นี่ร้านนี้คนเยอะมาก อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ ร้าน อะไรนี่เพชรอุดม อืมกุ้ง โอ้ยปลาน้ำจืด ปลาน้ำจืด หัวแดงๆปลาอะไรไม่รู้ หอยนางรม โอ้หอยนางรมหอยนางรม ปู กุ้ง นครหลวงเวียงจันทน์นะครับประเทศลาวครับ นี่วันนี้เรามาอยู่โซนร้านอาหารริมแม่น้ำโขงนะครับใกล้ๆร้านตำมั่วนะ ลูกค้าเยอะมากครับที่นี่ครับ นี่พ่อค้ากำลังตำตำส้มตำ น่ามีหอยนางรมสดๆนะ มีหอย หวาน มีปูมีกุ้งแซลมอน นี่เลย เยอะมาก นี่คนจีนก็มากินเยอะมาก นี่ครับ อาหารทะเลเมืองลาว มีทั้ง ปลาน้ำจืดมีทั้งปลาทะเลนี่มาดูต้มไก่ต้มไก่ นี่ต้มไก่ทั้งตัว อ่านี่ อันนี้หมู หมูสามชั้นย่าง ยำแซลมอนนี่ยำแซลมอน นี่โอ้เปิดพัดลมเลย เปิดพัดลมย่างเลยนะย่างกุ้ง นี่ครับอยู่ร้านตำมั่วตรงนี้ โอ้นี่กี่โลเนี่ย หนึ่งกิโลเหรอ หนึ่งกิโลเท่าไหร่ครับ
ห้าแสนเก้า
สามแสนเก้า สี่สองพันแปด แปดร้อย ไม่ถึง จักบาท อ่า นี่เดี๋ยวผมเห็นยำแซลมอนเดี๋ยวไปดูหน่อย นี่ยำแซลมอน เมื่อกี้ของเราเราสั่งไป นี่ยำแซลมอนใช่ไหม นี่ของเราเองเราสั่ง นี่ยำแซลมอน เนื้อแดงๆเลย ไม่ใช่ปลานิลชุบสีนะ ปลานิลชุบสีเหรอ ทำไหมคะ ปลาอะไร
ปลาแซลมอน
ไม่ใช่ปลานิลชุบสีเหรอ นี่ เอามาจากไหนปลาแซลมอน ฮะ เอามาจากประเทศไหน
ลงหาแก้วลงเทิงล่าง
ไม่เห็น อ๋อ
ไวกันสบอลง
โต๊ะอันนั้นนะโต๊ะหกนี่เด้อ ปิ้งปลาหมึกไข่สองตัวแล้วก็ปลานิลหนึ่งมะนาวหนึ่งต้มยำปลาหนึ่ง
นี่
แล้วก็ ต้มไก่ตัวหนึ่งแยกเป็นสองจานเด้อ
ร้านนี้พนักงานเป็นสิบ
แล้วก็ตำหอยแครง
อืม
ข้าวผัดทะเลจานใหญ่ทอดปลานาง
โอ้ โต๊ะเดียวนั่นน่ะ
เด้อ
โต๊ะเดียวสั่งตั้งเยอะ โอ้โห โต๊ะใครไม่รู้นะ อ่า แบบนี้ แล้วก็นำยำราดเหรอ เขาไม่ได้ยำไปเหรอ
บ่บ่ได้ยำ ยำไหวผล
สั่งยำ ยำแซลมอนนะ
ตำหอยแครงแซลมอนสด
โต๊ะค่อยสั่งยำเหรอ หรือว่าแบบนี้
เอาแซลมอน
อ๋อ คนละคนละโต๊ะกัน
แซลมอนสดอีกเด้อ
คนละ ยำแซลมอนสดนะครับ นี่ ของกินเยอะมาก ตอนนั้นอะไรขิงเหรอ ขิงสด ครับ นี่
ไม่เรามาเถอะตรงนี้แหละ
อ่า นี่เสร็จแล้ว นี่ เสร็จแล้ว
ตัวนี้ อันนี้ อ่ะ
อืม เสร็จแล้ว ไปเลยไปสาไปเลย นี่นี่นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้ยำปะ
ด้วย
ไม่ได้ยำ
อันนี้จะสด
ยำสด ยำสด
เดี๋ยวไก่มาไว้ตัวหนึ่ง
มีวาซาบิด้วยไหม
มีมี
อ๋อมีให้ด้วย โอ้ได้หมดเลยเนาะทั้งชิ้นเลย